สวัสดีครับหากินแบบบ้านๆครับผม อ่าครับพี่น้องหลังจากพาพี่น้อง เดินทางมาแล้วเขาก็มาถึงจุดหมายแล้ว ลงมาลำน้ำกันพี่น้อง นี่ โอ้ นี่น้ำใหม่ด้วยครับพี่น้องลงมานี่ นี่ก่อนเอาใหม่ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ หนองส้นน้ำพุ ส้นน้ำพุตอนเช้าๆ พี่น้องพาพี่น้องขี่เรือส้มหนอง ส้มหนองน้ำกันมานี่
ส้มหนองส้มวิว
ส้มวิวเนี่ยบรรยากาศ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาหาใช้ได้เนาะพอ้
โอ ย
สูดอากาศเย็นๆได้มื้อเช้า
อืม
กันตื่นสวยก็สิบ่ได้สัมผัสได้บรรยากาศร้อนเด้บัดนี้นั่นบ่ครับ
ฮ้อน
สวยมากนี่ร้อนแฮง
ฮ้อนเป็นไง ฮ้อนปานช่วงบ่ายวะ
แม่นครับช่วงบ่ายสิค่ำๆเนาะ
บ่ายสองบ่ายสามบ่ายสามบ่ายสี่นี่โอ้ย ตายตายตายเที่ยวนี่
แก้เสื้อทิ่มคู่มือแล้วผม
เออ
<laughs> แก้เสื้อทิ่มคู่มือเลย ว่าไหว จะร่อนอันนั้นว่างไว้ยังว่างไว้ทางเข้าบ่
บ่นี่นี่จะร้อนเฮียที่กินเฮียอยู่นี่นี่
อืม
บ้านเฮียรับเหมือนหลุมจะร้อนกับผู้ขึ้น
อ๋อหลุม นี่ครับมีแต่เหนียเลยครับในน้องเนี่ย เนี่ยคุณ
นี่หลายครับ จะร้อนเป็นทีเฮ็ดเฮียหรอวะที่
อืม
ที่ใส่มอง
ลมบ่ต้องห่วงเลยเนี่ย ตกลงไปได้ดึงกันขึ้นหมดแล้ว <laughs> กันถือมองมันลมเนี่ยนะโอ้ย
คือมองลมมอง นี่เฮียนี่มันล่ำลมอยู่นี่
อืม มองมันลมเหื่อไว้
เฮียเพิ่นสูงออกจากคลองมา
อืม
เพิ่นหูคลองนี่ แต่ว่าคลองผู้ขึ้น
อันนี้ก็นี่ครับมีแต่กับดัก กับดักปลาทั้งนั้น
ย่อย
ดันไปได้บ่มาผมซอยดัน
น้องไฟที่เด็ดไปทำงาน
เอา อาย เพิ่นเอารถบ่มาขุดคลองขึ้น
รถหัวรถแมคโคร
จักบาทขุดให้เขาเจ้าขุดขึ้นขวดขึ้นให้
แล้วที่สบาย
อ้าวครับพี่น้อง มา ดุนน้ำกันครับพี่น้อง ป้าพี่น้องเข้าป่าแล้วครับ ป่าผืออีกแล้ว หลังนี้เป็นจังไดครับพี่น้อง โอ้บังหันลมแบบ ยุบเลยครับพี่น้อง หลังนี้ก็บ่ถือครับคือ เงียบครับเฮ้ยพี่น้อง มีแนวดึงอยู่คือถือครับผม นาน ครับมาแล้วมาแล้ว นี่ครับโตปลา รุ่นนี้ละไร ว่ามันบ่ถือเอาละครับ มาแล้วครับผม แต้มแรกเข้าครับ นี่ครับผมแต้มแรก ของมันเข้าพี่น้อง ลงไป อ่า <laughs> การนะครับเด็กน้องเด็กการแล้วปลาผือนี่เด็กการอยู่ครับ โอ้พี่น้องหลังนี่หลังนี่เบ็ด เบ็ดผมคือเป็นแนวนี้ครับ โอ้พี่น้องปลาถือครับผม ปลาถือปลาถือ ผมสีเบิ้ง โอ้โหมันลมมันลม หมายหัวเขาทำงานแล้วครับพี่น้องโอ้ตัวนี้ ใส่สวยครับพี่น้องเห็นบ่ มันครับผม ช่อนช่อนช่อนเนี่ยครับ เห็นไหมครับพี่น้องเอาละครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ทั้งลมทั้งอันนี้ครับไปยากยังไง นี่ครับผม สวยๆเลย ตัวนี้ตัวตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง เอาละครับ เอาพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ้งสวยๆชัดๆเดี๋ยวเก็บก่อนครับ เอาเป็นไง อันนี้ก็บ่ถือครับผมแต่มีห้อยดึงสายอยู่นี่ครับใส่ ถางใส่สีเลย บ่ถือครับ เก็บก่อนครับ หลังนี้ถือครับผม มีปลามีปลาดินมีปลาดิน ปลายุบยับยุบยับยุบยับครับพี่น้อง นั่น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  นี่ครับผม เห็นไหมครับคอ เอาเก็บก่อนครับ นี่ครับเอาออกมาจากคลองนี่แล้ว ผมได้ยินเสียงปลาดินครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ้งเบิ้งหมองนี้ก่อนครับ ยินเสียงปลาดิน ปลาดิน เบ็ด เบ็ดจมครับเบ็ดจม เบ็ดจมนี่นี่นี่ ได้ยินเสียงปลาดินครับพี่น้อง โอ้ยผือกันหลายพี่น้อง นี่ครับเบ็ดจุ่มเลย ปลาดินอยู่นี่ โอ้นี่ครับผมเอาแล้วครับ มาแล้วครับเอา นี่ เอาตัวดินก่อนครับผม โอ้ยปลาคอนี่ครับตัวงามเลย นี่พี่น้องเบิ้งตัวปลาก่อนนี่อยู่นี่อยู่โคกให้เบิ้งได้ครับพี่น้องพี่น้องหลังนี่ผมพาถือปลาอีกแล้วครับ ถือปลาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยนี่ครับพี่น้อง ตายแล้วครับนะ ของ นี่ ตายเลย เอา อึ๊บ โอ้ย เบ็ดหลังนี่คือสีหัก <laughs> นี่ครับพี่น้องเอาเก็บก่อนครับ ไปครับพี่น้องลุยต่อ นี่ครับ ปลาลุยไม้โหดครับ ทางนี้คือได้ยินเสียงปลาดินครับพี่น้องมัน เสียงปลาดินอยู่เลยครับมัน ดินอยู่ใส่ละ อยู่เบ็ดบ่ เบ็ดคือจัง คือจังนิ่งๆโอ้พี่น้องอันนั้น เอาละครับอ่าน โอ้ยหลุดนี่ไหม หลุดนี่หลายแห้งพี่น้องปลาคอนี่ นี่เห็นบ่ อ่ะ มาอีกแล้วครับเดี๋ยวผมเก็บก่อนครับพี่น้อง ลังนี่คือเป็นยังสิพี่น้อง เป็นมิตรแนวดึง โอ้ ปลาดึงอยู่ครับ มันบ่อยู่ มันไปแล้วครับ <laughs> นี่ครับทางไปคว้างพี่น้องปลาดินครับพี่น้องปลาดินอีกแล้วข้างหน้า ปลาดินอีกแล้วครับ ดินค่อยๆ ดินค่อยๆล่ะ ดินค่อยๆครับมันตัวบ่ใหญ่ ตัวบ่ใหญ่ตัวนี้ โอ้ นี่พี่น้อง บ่ขี้ลายหรอกครับนี่ นี่ สวยๆนะครับ มันจะเป็นขว้างครับขว้างคือปลาเลียนเขาใส่ไว้เลยครับพี่น้อง ส่วนใหญ่สิบ่ขาดครับคันเป็นขว้างสิ คันผ่านมางับแบบ อ่ะผมเก็บก่อนพี่น้อง ส่วนใหญ่ปลาเงี้ยหอยกินเลิกครับ ลังนี่เป็นจังไดพี่น้อง โอ้ลังก็ถือครับพี่น้อง <laughs> ถืออีกแล้วนี่โอ้ยปลาคอไหม อืมตัวนี้คือสิหน่อยก็มูแล้วคือนี่ เอาอีกแล้วครับ นี่ของมันทำงานอีกแล้วเก็บก่อนครับพี่น้องผม นี่เป็นจังได โอ้หลังนี้ก็ถือ ถืออีกแล้วพี่น้องนั่น โอ้ตัวนี้คือคือ นะ นี่ครับพี่น้อง ว่าไง มีขุดใส่ป่าโอ้ยนะ เอา ส่วนใหญ่มันสิกินเลยครับผมเก็บก่อน อุ้ยเอาอีกแล้วครับหลังนี่ นี่ครับผมตัวนี้ ยกข้ออยู่นี่ เอาเอาพี่น้องเดี๋ยว เก็บก่อน <laughs> เน้นสิรุดอีก ขวา ขวายังสิส่วนใหญ่มันสิรุดไปครับพี่น้อง ปุ่นครับกินเลิกแห้ง กินเลิกไรครับ ผมเก็บก่อนครับพี่น้อง อ่ะครับ ฮึบ โอ้ยหลังนี่คือเป็นแน่นี่วะ ปุ่นพี่น้อง ปาดขึ้นมันแข็งเลย นี่ ปลาตีครับพี่น้องเอา บอยู่บอยู่ เก็บเบ็ดก่อนครับ ไปครับผม โอ้ยขึ้น ขึ้นดีแห้งพี่น้อง โอ้ยเอาอีกแล้วหลังนี่ ถืออีกแล้ว นี่ครับพี่น้องโตปลา โตปลาบ่ใหญ่ รุ่น รุ่นน้อยครับผม นี่ครับ รุ่นน้อยรุ่นน้อยถือเลยต้องเอาครับพี่น้องเพราะว่า กินเลยครับส่วนใหญ่นี่ แล้วต้อง ใส่ครีมซอยตลอดครับผม โอ้พี่น้องเอาอีกแล้วพี่น้อง ครับ ถืออีกแล้วอุ้ย มาหมานเถอะพี่น้องมาเนี่ยนี่โคตรอุ้มหลุมอยู่นี่ เห็นบ่พี่น้องของอยู่นี่เอา นี่ ปะคอผมผมเก็บก่อนครับ อ่ะครับพี่น้องเหลืออีกบ่กี่หลังแล้ว หลังนี้ครับบ่ถือครับ เงียบกิ๊บเลย พี่น้องเหลือหลังสุดท้าย ใส่ไว้นี่ เป็นจังใดล่ะ เงียบคือถือเงียบ เงียบครับ ไปพี่น้องไปเบิ่งผลงานกันครับ ครับผลงานเฮา จักตัวพี่น้องสองสี่หกแปดสิบสิบสอง สิบสองตัวพี่น้องกับเบ็ดสี่สิบห้าหลังครับพี่น้องกับไม้ที่แบบว่า โหดโหดเท่า จริงๆสิบสาม ติดสิบสามตัวหนึ่ง <laughs> ตัวหนึ่งดิ้นบรุลุดลุดเลย ตัวนั้นอาจจะติดมินนะครับผมพี่น้องนี่ สิบกว่าตัวครับเมื่อนี้ ไม้เฮาปลาผือ ไม้ลม ไม้เขาเอิ่นไม้โค่นกินข้นนี่แหละครับพี่น้องเอ้า เมื่อพี่น้อง กะมื้อนี้ พาพี่น้องมาลุ่นเบ็ดน้ำกันพี่น้อง ไม้ข้างหลังผมนี่ครับเนี่ยปลาผือหกหก แล้วก็ลมๆ ก็มื้อนี้เขาได้ปลาสิบกว่าโตครับพี่น้องสิบสามเอ้ยสิบสองโต ก็ เป็นเงี้ยบักหอยแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กินให้กันครับผม หากินแบบอีสานบ้านเฮาหากินแบบง่ายหากินแบบ เขาเอิ่นว่าเรียบเรียบง่ายครับผมกับชีวิตบ้านๆก็ เอาบรรยากาศ ตรงไห้ตรงหน้าน้ำไห้น้ำหนองมาฝากพี่น้องมื้อนี้อากาศสิครึมๆเนี่ยครับผม ก็จักที่ตกบ่ตกครับเป็นจังซี่แหละครับ <laughs> ก็อยากให้มันตกแม่งแห้งอยู่ครับพี่น้องตกแม่งแห้งมันก็เขาเอิ่นอุดมสมบูรณ์บ่วิดแนวอยากมื้อแนวกินครับผม คลิปต่อไปสิมีหยังกระทารุ่นถาเบิ่งครับผมเป็นกำลังใจให้กันครับสวัสดีครับ